แบบเป็นถาวรเนาะนางเนาะ
โดย
โอ้ แสดงว่ายังมี กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาเนาะพี่น้อง มาพบกันเมื่อนี้แม่น้องมินตาสิพาทุกคนเข้าไปทางเฮือน น้องกระลอกเพิ่นพี่น้องเนาะอยู่ทางในบ้านเพิ่นแหละเพราะว่าเฮือนแม่น้องมินตานี่ก็อยู่ทาง คุ้มแบบนอกๆแน่พี่น้องคุ้มเหนือเนาะคันสิเว่าแล้วก็เฮือนน้องกระลอกเนี่ยเพิ่นจะอยู่ทางคุ้มใต้พี่น้องเนาะแล้วก็อยู่ขอบบ้านแน่ แล้วก็สิไปหาน้องกระลอกมานี่ก็สิไปตามคำแนะนำเนาะไปตามคำแนะนำของทาง FC เพิ่นแน่เพราะว่า เพิ่นก็ได้แนะนำมาว่าอยากฮู้ว่าน้องกระลอกนี่ มีดินบ่เนาะมีดินหลายบ่หั้นนะพี่น้องก็เลยว่าสิไปหาทางน้องกระลอกเพิ่นมานี่เนาะ ว่าเพิ่น ทาง FC เพิ่นอยากซอยหั้นนะพี่น้องอยากซอยทางครอบครัวของน้องกระลอก แต่ว่า บ่ฮู้ว่าสิซอยจังใดเนาะอยากให้ไปเบิ่งทางครอบครัวของน้องกระลอกก่อนว่าเพิ่นมีที่ดินบ่เนาะเพราะว่าเพิ่นอยากซอยทางการเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นว่าเนาะจังใดก็ไปติดตามรับชมนำกันพี่น้อง อยู่ทางเฮือนน้องกระลอก โอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะตอนนี้ แม่น้องมินตาก็ได้มาฮอดเฮือน สาวกระลอกแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นเฮือนของเพิ่นแหละพี่น้องเอ๋ย เป็นเฮือนสาวกระลอกที่เพิ่นอยู่กับลูกเพิ่นเนาะลูกหนึ่งคนนั่นแหละ แม่น้องมินตาก็ได้มาหาเพิ่นแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็สิเป็นครั้งที่สองพี่น้องเอ๋ยเนาะ ตอนนี้เพิ่นกาเพิ่นแหละนั่งอยู่ ตารางเฮือนแม่ของเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ กับลูกชาย บรรยากาศคือครึมๆสลืมสลัวมานี่เนาะ แดดแน่บ่แดดจะเป็นจังได
ตกก็บ่ตกคน
<laughs> สบายดี โอ้ยเอาขนมลูก
จะตีเพิ่นเด้อ
ป้าจักตอกบ่นี่ ตอกมัดก้า โต <laughs> เกียมเลยเนาะ เกียมสิลงหน้าหรอบ่นี่ ได้ก้าหรอบ่
ยังบริวาร
ยังพันในวานซ้ำ
ยักไว้ก่อน
โอ้ จักต่อก่อนเนาะ
ตีเพิ่นได้
<laughs> โอ้ย เป็นตาย่านแท้บัดนี้
ฉันได้ไหมแล้วก็หาตีหมู่
เป็นได้กินข้าวเที่ยงแล้วบ่บัดนี้
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังเนาะ
เด้อ สิ้นงัวซื้อมาจากตลาด
โอ้ซื้อมาแต่ตลาดพุ่น ฟ้าคือลมแห้งแท้
มันสีลมๆแห้ง
เป็นจังได้อัน หลังจากอันนาเอ้ยมาแต่เมื่อก่อนผมบ่ได้มาเลยเนาะ ฝนตกฟ้าลม เพื่อนน้องกระลอกเพื่อนพี่น้องเลย
ตกกระย่านแน่แล้วมันลมอ่ะ
ได้แล้วบ่พัดลมค่ะ
นะ
ได้แต่ลมธรรมชาติเนาะ
แม่
อันเอ้ยมามื้อนี้ก็เนาะมาตามคำขอของ FC เพิ่นว่าอยากให้มาลิ้นน้ำน้องสาวกระลอกแน่เพิ่นว่า เป็นจังได้เพิ่นน่ะเฮือนซานบ้านซองเพิ่นมีที่ดินอยู่บ่เพิ่นถามหั้นนะ
ยังบ่มี
ยังเพิ่นมีบ่
แม่น
อันที่น้องกระลอกอยู่นี่อยู่ดินไผสนะ
ดินไม่เท่า
โอ้ขออยู่นำแม่เฒ่าบ่
โดย
แล้วเพิ่นว่าอยากเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นว่าทาง FC เพิ่นว่า และ ทางนอกกระลอกว่าบ่มีที่ดินบ่
แม่นดินก็เท่านี้แหละ
โอ้ มีแต่ซ้ำนี่
แม่น ดินก็พ่อลมแต่เฮือนแม่มันบ่กว้าง
อันนี้ก็เป็นดินของแม่เฒ่าเบิดบ่
แม่น
โอ้ แต่เพิ่นเอาให้อันที่อันแม่นี่ก็
ลมแต่เฮือนแม่น
รวมแต่เฮือนเนาะ โอ้ก็เลยแบบว่าบ่มีบอนปลุกเนาะ
โดย
อ๋อ ทางนั้นก็จักตอกอยู่ น้องกระลอกอันนะเอ้ยขอถามแน่เนาะตั้งแต่อันน่ะเลิกกันกับอันน่ะผัวมานี่ กะเพิ่นกะแบบมาอันน่ะ หาลูกเพิ่นอยู่บ่นะ
บ่มา
บ่ได้ติดต่อหากันเลยบ่
บ่ บ่ได้ติดต่อหากันเลย
อ๋อ บ่ได้ติดต่อหากันเลยแบบเงียบเลยเนาะ
แม่น แบบเงียบเลย
อ๋อ แล้วน้องกระลอกนี่ก็คืออยากไปกรุงเทพอยู่ว่าตอนนี้
ก็คิดอยากไปอยู่หากลูกยังบ่ใหญ่เนาะ
ยังคาน้ำตัวเล็กเพิ่นว่าเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ ปีนี้น้องกระลอกสิได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ปีนี้
เฮ็ดนำพ่อแม่นี่แหละ
เฮ็ดน้ำพ่อแม่คือเก่าเนาะ
โดย
สมมติเนาะกระลอกสมมติว่ามีคนแบบผู้บ่าวอีหยังมาจีบนี่น้องกระลอกสิเปิดใจบ่ตอนนี้
เปิดใจ
เปิดใจอยู่เนาะตอนนี้เนาะตั้งแต่เอ่ยมาถ่ายคลิปก่อนๆน่ะมีคนโทรเข้ามาคุยนำอยู่บ่
โดย มี
โอ้มีแล้วเนาะ
โดย
น้องกระลอกก็คุยน้ำเพิ่นอยู่บ่
โดยคุย
ก็ลองคุยลองเบิ่งเนาะ
แม่น
แต่สมมติว่ากระลอกสิลองจีบหรือว่าลองคุยเบิ่งนี่น้องกระลอกสิมักคนแบบใดนะ
ลองคุยไปก่อน
ลองคุยไปก่อนบ่
โดย
สมมติว่าอายุเพิ่นแก่นี่เด้สาน้องกระลอกกะ บ่อันนั้นบ่ บ่ปฏิเสธบ่เรือจังใด
อายุก็แก่ก็ มักอยู่
บ่สำคัญเนาะ
เลย
ขอเพียงแต่แบบเข้าใจกันแม่นบ่นะ
แม่น
อ๋อ คน ที่เพิ่นโทรมาคุยนำนี่ฝั่งลาวบ่หรือว่าฝั่งไทย
ฝั่งไทย
เป็นคนฝั่งไทยบ่
เลย
อันนี้ก็จะเป็นแม่ตู้ของอัน เป็นแม่ของกระรอกบ่นะ
แม่น
โอ้เป็นแม่ยายของกระรอกเป็นแม่ของแม่กระรอกเองเด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้ได้สาวผู้เพิ่นจักตอกนี่ได้นะ
และสาว
น้าสาวโอ
เลย้
กระรอก สาวกระรอกยังอยู่น้ำแม่อยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็กำลังคุยไปก่อนเนาะนางเนาะ
เลย
อ๋อเพิ่นก็โทรมาลิ้นน้ำซุมื้อบ่
แม่นโทรมาคุมื้อ
โอ้ หากแต่ว่ายังก็ยังแบบคุยกันไปก่อนเนาะ
โดยคุยไปก่อน
ยินดีนำเด้อ <laughs> สิรอลุ้นเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจังใดในตอนหน้าเพิ่นสิได้รับข่าวดีจากกันนะ มีแฟนฝั่งไทยบ่หรือว่าจังใดเนาะ
โดย
สมมุติเพิ่นแบบอยากเอาน้องกระรอกไปอยู่นำอยู่ทางฝั่งไทยได้กระรอกสิไปนำเพิ่นบ่
ไปคันมีบัตร
โอ้ตอนนี้ยังคาแต่บัตรบ่
แม่นกับลูกยังบ่ใหญ่แม่น
กับลูกยังน้อยเนาะ แม่นยังเลี้ยงลูกก่อนเนาะ
โดย
ถ้าให้ลูกใหญ่จักหน่อยแล้วก็ มีเงินเฮ็ดบัตรหรือว่าทำบัตรก็จังค่อยไปแม่นบ่นะ
แม่น
โอ้ ไปเฮาก็มีเวียกเฮ็ดงานทำแน่เนาะอยู่ คันสิเว้าแล้วก็อยู่เฮานี่มัน ซุมื้อนี่อิหยังมันก็แพงเนาะ
แม่น
นับแต่เครื่องใช้เครื่องอุปโภคบริโภคโอ้ยบ่อยากว่าแพงเบิดเลย และคาทำบัตร
ขนม่แต่ขนมทง500ยัง2,000 3,000เลย
แม่น ค่าทำบัตรไปไทยหรือว่าไปต่างประเทศเดี๋ยวนี้ก็จักเท่าใดเนาะแพงบ่เนาะ
6,000 7,000พู้นแหละ
6,000บ่ โอ้ถ้าเฮาเฮ็ดด่วนก็ประมาณ7,000กว่าพุ่นบ่จักเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าว่าเฮาเฮ็ดธรรมดาก็ประมาณ
3,000 4,000พู้นแหละ
3,000 กว่าเนาะ
แม่น
โอ้ ก็ ตอนนี้ก็รอให้ลูกใหญ่ก่อนจักหน่อยแล้วก็ค่อยทำบัตรไปเนาะ กะลอกผ้าเอื้อยขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนแน่เนาะบอนเจ้าอยู่เจ้านอนหั่นนะ FC เพิ่นอยากเห็นเด้ ปะย่างไปเลยปะ
โดย
ทาง FC เพิ่นอยากเบิ่งว่าเป็นจังไดที่อยู่ของกะลอกบ่มีแท้บ่เพิ่นถามหั่นนะ มาชุดก่อนน่ะก็ยังบ่ได้ขึ้นไปเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะสิพา พ่อแม่พี่น้องทุกคนขึ้นไปเบิ่งน้ำกัน เด้อเขาอนุญาตขึ้นเฮือนน้องเพิ่นก่อน
โดย
ป้าเป็นหยังอันนี้นะ
คือ
ผือบ่นี่
แม่น
ป้าไปเอามาแต่ไสอันนี้ค่ะ
อยู่สุย
อยู่ซุย
โดย
ป้า ย้อมสีสีตำใส่สีแล้วนี่เนาะ
แม่น
คือมีสองบ่อนนอนสนะ
มือ น้องลงมาน้ำ
โอ้เอากระสอบยังอันนี้ค่ะ
กระสอบนิ้ว
งิ้วโอ้ อันนี้เป็นเฮือนของน้องกระลอกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
แม่น
ป้าเจ้าบ่ไปเอาเองอันนี้นะ
โดย
โอ้ไปเอาอยู่ซุย
ลูกกับแม่เอาท่าลูก
ให้แม่เอาลูกถ่าแล้วเจ้าไปเนาะ
แม่น
โอ้อันเฮือนในที่ปลูกนี่ เฮือนพ่อเฮือนแม่บ่ปลูกไว้อันนี้นะเฮือนหลังนี้นะ
แม่นแม่น
โอ้ก็เดียวว่าผัวปลูกบ่แม่นเนาะ
บ่
โอ้ อันนี้ก็เป็นเฮือนของน้องกระลอกเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ
โดย
แสดงว่าน้องกระลอกนี่กินข้าวกินน้ำอยู่ทั้งลุ่มบ่นะ
แม่น
แล้วตอนแรกเราขึ้นมานอนอยู่พี่
โดยตอนแรกขึ้นมานอนอ้ยู่พี่ตอนเว้นกินข้าวอยู่เฮือนแม่
โอ โอ้ อยู่พุ่นแสดงว่าที่ที่เจ้าอยู่นี่เป็นที่ของแม่
แม่เฒ่า
แม่เฒ่า
โดย
เพิ่นบ่ให้อยู่เลยบ่สนะ
บ่
โอ้เพิ่น
เพิ่นก็ มีลูกหลานอีกอยู่
โอ้เพิ่นมีลูกหลานอีกหลายคนเนาะ
แม่น
โอ้แสดงว่าเพิ่นให้อยู่ชั่วคราวเนาะนางอันนี้เนาะ
แม่นแม่น
โอ้เป็นตาสงสารพี่น้องเลยเนาะน้องก็ลอกเพิ่นอีก คันสิว่าแล้วก็รอจังว่าหาเงินได้แล้ว
จังไปซื้อ
จังไปซื้อที่ดินตอนใหม่เนาะนางเนาะแม่นบ่โอ
แม่นแม่น้
อยู่ไปแบบชั่วคราวก่อนหั้นนะพี่น้องเพราะว่าลูกของแม่เฒ่ายังมีอีกหลายคนเนาะ
แม่น
โอ้แบบนั้น แสดงว่าห้องน้ำนี่บ่มีบอนปุกเนาะนาง
โดย
ต้องอาศัยหาเงินได้ก่อนซื้อดินแล้วจัง
ปุ๊ก
ปุก
แม่นจังเฮ็ด้
โอ จังเฮ็ดเนาะ
โดย
รอความรอเอาแบบเป็นถาวรเนาะนางเนาะ
โดย
โอ้ แสดงว่ายังมีความยุ่งยากหลายสิเนาะ
แม่นยังยากหลายอิหยังก็บ่มี
ต้องอะนะให้ลูกใหญ่ไวๆ
โดย
แล้วก็เฮ็ดบัตรไปทำงานต่อ
แม่น
<laughs> โอ้ น้องกะลอก อาศัยอยู่น้ำที่ดินไม่เท่าพี่น้องเลยเนาะปะลงก่อนเนาะ
โดย
คอยลงก่อนขั้นใด เป็นจังใดอันนี้คือย่านฮักแท้อันนี้ อันนี้เป็นที่ดินของแม่เฒ่าเนาะกระลอกเนาะ
โดย
โบย่านลมโบย่านบ่กลางคืนคือโบมีผานี่
ย้านนั่นแหละ
<laughs>
มีคือไก่
บ่มีแนวอันซองว่ากึ่งกึ่งปึงอยู่นี่
ไผนั่นแหละ
ใต้ไผ่ผ้าเนาะ
แม่นไผผ้าก็โตนะแม่
โอ้ อันนี้แหละกว้างอยู่พี่น้องหากแต่ว่าเป็นดินของแม่เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ แสดงว่าห้องน้ำนี่บ่มีหม่องปุกบ่มีบอนเฮ็ดเพิ่นว่าก็เลยแบบ รอหาเงินได้แหละซื้อดินเป็นที่แล้วก็จังปุกเครือแล้วก็จังไปสร้างอยู่บ่องนั่นเนาะนางเนาะ โอ้ มี FC เพิ่นถามมาว่า ไปเบิ่งน้องเพิ่นอีกแน่เด้อว่าที่ดินเพิ่นมีบ่เพิ่นว่าซั่นนะ และเพิ่นอยากช่วยเนาะเพิ่นอยากช่วยแบบห้องน้ำแบบหยังนี่นะ เพื่อเป็น ใช้เนาะเพื่อได้ใช้ในครอบครัวสะดวกสบายแหละแต่ว่ามาเบิ่งแล้วก็บ่มี
บ่มีหยัง
ที่บ่มีบ่อนปุกเนาะ
โดยบ่มีหวังพุก
อ๋อ ก็เป็นตาสงสารอยู่พี่น้องเลยเนาะ อยู่ไปแบบชั่วคราวก่อนเนาะก็ลอกเนาะ
โดย
อ๋อ พัดลมกะยังบ่ได้เลยเพิ่นว่า กะแบบอาศัยลมธรรมชาติเนาะนะ
แม่นอาศัยลมนำของน้ำปองน้ำแป้ง
แบบ <laughs> ใครอยู่ดอกบ่ได้อันนี้ เก่งได้เพิ่นนอนแบบบ่ย่านเลยกลางปืนอยู่พี่น้องเลยนะเนาะ อันนี้เป็นเฮือนของแม่เพิ่น แต่ว่าแต่งอยู่ครัวกินอยู่น้ำแม่แหละเนาะแล้วก็ตอนแรกก็ขึ้นมาพี่ แม่เจ้านี่มีลูกเจ้าคนก็แล้ว
มีลูกห้าคนแต่ไปไทยสองคน
มีห้าคน ไปไทยสองคนเจ้านี่เป็นคนที่เท่าใด
ที่สาม
เป็นคนที่สาม
แม่
เอื้อยเด้
เอื้อยหนึ่งอ้ายหนึ่ง
เอื้อยหนึ่งอ้ายหนึ่งไปกรุงเทพเบิดสองคนบ่
แม่น
โอ้ แล้วก็น้อง
น้องสองคน
สองก็ลอกเป็นคนที
สาม่
สามเนาะโอ้
แม่
สองคนไปไทยได้ลูกได้ผัวบ่ล่ะบ่
ได้ผัวผู้หนึ่งแต่อ้ายยังบ่ได้เมีย้
โอ เอื้อยน่ะได้แล้วแต่ว่าอ้ายน่ะยังเนาะ
โดย ยัง
น้องชายได้ตอนนี้
น้องชายยัง
ยังอันน่ะยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
บ่ได้เข้า
โอ
บ่เข้าก็บ่เข้า
้ บ่อยากเข้าบ่หรือว่าจังใด
เขาหั้นแหล้วบ่อยากเข้าบ่เข้าอยู่ว่าสิบ่เป็นตัวหนังสือว่า
<laughs> แล้วก็ลอกนี่อันน่ะอ่านได้เขียนออกอยู่ติ
โดย
<laughs> จบป.5 เนาะ
แม่น
อ๋อ <laughs> บ่ได้ไปต่อเลยเพิ่นก็ได้เนาะย้อนความบ่มีเงินนี่แหละเพิ่นก็ได้
มีเงิน แม่น
โดย โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะคือว่าแหละมาเมื่อนี้กันเนาะก็ได้มา ตามคำขอของ FC เนาะก็คือว่าเพิ่นว่าอยากเบิ่งที่ของน้องกระลอกนี่บ่มีแท้บ่เนาะ จริงๆแล้วก็มีกับแม่นของแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่แบบชั่วคราวก่อนคือเฮือนนี่ก็ได้เนาะ แล้วก็เพราะว่าแม่เฒ่าก็มีลูกอีกหลายคนเพิ่นว่าเนาะ
โดย
อาศัยแบบให้ทางครอบครัวของกระลอกนี่หาเงินได้แล้วก็ไป ปุกอยู่หม่องอื่นแล้วก็จัง มีลูกของแม่เฒ่านะเข้ามาอยู่
แม่น
แทนอีกเนาะเพราะว่าลูกของแม่เฒ่าก็ยังมีอีกหลายคนพี่น้องเลยเนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง ขอขอบใจเด้อกระลอกเด้อ
สบายดี
โดย กะสิประมาณนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะก็คือเพิ่นเว้าหั่นแหละ น้องกระรอกเพิ่นว่าเฮือนนี่ก็เป็นเฮือนของพ่อของแม่เพิ่นปลูกไว้พี่น้องเอ๋ยเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็เฮือนแม่เพิ่นก็ได้หลังใหม่แล้ว แล้วก็น้องกระรอกก็ได้ขึ้นมานอนอยู่หลังนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะหลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วอยู่น้ำพ่อน้ำแม่เนาะตอนนี้ก็น้องกระรอกก็ยัง ซอกเนาะพี่น้องยังซอกแบบว่าอยากไปทำงานอยู่เมืองไทยหั่นแหละเนาะแต่ยังคาอยู่ที่ว่าลูกของเพิ่นหายังน้อยพี่น้องเอ๋ย และก็ ต้องได้รอให้ลูกหาใหญ่ก่อนเนาะจักหน่อยเพิ่นว่า และก็ถ้าว่ามีเงินทำบัตรเพิ่นก็จะไปกรุงเทพพี่น้องเอ๋ยเนาะเพื่อจะหาเงินไปซื้อที่เนาะหรือว่าซื้อที่ดินนั่นแหละเนาะปลูกเคือนเพราะว่าตอนนี้อยู่ดินของแม่เฒ่าก็ไปก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ดินของแม่เฒ่าไปก่อนเพิ่นว่า หลังจากนั้นเนาะ หลังจากที่มีดินเป็นของตัวเองแล้วจึงจะสามารถสร้างห้องน้ำได้เพิ่นว่าเนาะตอนนี้แบบว่าอยู่น้ำแม่เฒ่าเด้ก็เลยเฮ็ดบ่ได้ห้องน้ำหั้นเนาะ เราให้มีที่ดินเป็นของเจ้าของก่อนแล้วก็จะค่อยจังค่อยสร้างหั้นนะพี่น้องเลยเนาะ จังใดก็มาฮอนี่ต้องขอแสดงความขอบมกขอบใจน้ำพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เอาไว้พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี